ดีบ้างไม่ดีบ้างเพราะว่าเป็นภูมิแพ้ค่ะ
เอาแล้ว
อ๋อภูมิแพ้
ใช่แพ้ฝุ่นแล้วก็กรุงเทพฝุ่นเยอะด้วย
อ่ะตอนนี้ฝุ่นเยอะเป็นยังไงบ้างคะเอาเลย
ใช่
ฝุ่นเยอะเป็น
กระทบสุขภาพเรายังไงบ้าง
ไม่เพราะว่าการเป็นศิลปินมันต้องใช้
มันสำคัญ
เสียงอ่ะแล้วมันไป
ใช
ไง
กระทบ
่มันก็จริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญนะก็อุ๊ย ก็ฝุ่นเยอะมากๆเลยทุกวันนี้ตอนแรกหนูกลับอยู่เชียงใหม่มาแล้วก็เพิ่งกลับมาตอนแรก
ค่ะ
อากาศดีมากที่เชียงใหม่พอกลับมากรุงเทพปวดหัวแสบจมูกอะไรเงี้ยต้องกินยาแก้แพ้ตลอดเลยอะไรเงี้ยก็จริงๆก็ อืมนิดนึงใช่
อ่ะอย่างเราหนักขนาดไหนบ้างอาการของเรา
ของหนู หนักไหมเหรอคะ ก็หนักอยู่ค่ะเพราะว่า <clears throat> ถ้าสมมติว่ามาเจอฝุ่นอย่างนี้ใช่ไหมคะอย่างวันเนี้ยต้องกินยาแก้แพ้ตั้งเช้า แล้วก็เย็นกลับไปกินอีกรอบไม่ถ้าขาดกิน เม็ดหนึ่งอ่ะก็เรียบร้อยแล้ว
แล้วหนูไม่น็อกไม่ง่วง
มันเออ
ไม่เอฟเฟกต์เลยเหรอ
มันคือมันต้องเว้นประมาณถ้าจำไม่ผิดที่หมอบอกล่ามคือ12 ชั่วโมง1เม็ดแล้ว12ชั่วโมงแล้วก็อีก1เม็ด
อ่า
มันไหวไหมเพราะฝุ่นมันหนาแน่นทุกวัน
มันตอนนี้มันยังไหวอยู่ค่ะแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ดีหรอกเนาะกินยามันก็เป็นปลายเหตุอะไรเงี้ยแต่ก็
เออ
มันกระทบ
ใช่เพราะว่างานเราเลือกไม่ได้ว่าสถานที่ที่ไปมันจะ
กับงานเราอ่ะ ใช่ outdoor มั่งอะไรบ้าง
ก็กระทบค่ะจริงๆแล้วกระทบแต่ว่า ล่า คือเหมือนแบบพยายามปรับตัวให้อยู่ให้ได้อะไรเงี้ยก็เลยกินยาอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ มีผลกระทบเออมันไม่ดีหรอกไม่ดีหรอก
อันเรื่องของเสียงเป็นไงบ้างตอนนี้เพราะว่าโดนฝุ่นด้วย
เรื่องเสียง อย่างเรื่องเสียงก็ ไม่ได้ก็กระทบเหมือนกันแต่ว่า พยายามพาตัวเองไม่ไปเจอบุหรี่อะไรเงี้ยค่ะเพราะล่า
อืม
ส่วนใหญ่ที่ล่าแพ้หนักๆมันก็จะเป็นแบบ บุหรี่ที่มันมีควันเผาไหม้
อืม
บุหรี่ผัดข้าวอะไรเงี้ยนะ
ผัดข้าวก็มีเหรอ
ผัดข้าวอะไรเงี้ยสองอย่างเนี้ยคือแบบแย่มากเออเจอแล้วจะแย่มากแต่ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยเจอเพราะว่า หลังจากแบบ เหมือนคอเอาออกไปว่าแบบเราแพ้อะไรเงี้ยเหมือน แฟนๆหรือว่าคนที่มาดูอะไรเงี้ยค่ะเขาก็พยายามปรับตัวเออซึ่งล่ารู้สึกว่าแบบขอบคุณมากอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะ
แสดงว่าแฟนๆเขาก็ช่วยเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยค่ะทั้งแฟนๆแล้วก็ทั้งคนบางงานมันก็ไม่ได้มีแค่แฟนคลับเราอย่างเดียวเนาะแต่ว่าเหมือนเขาก็เข้าใจ อาชีพนี้มากขึ้นว่าแบบคือเราร้องเพลง1 ชั่วโมงอ่ะ มันสูดเข้าตลอดอะไรเงี้ยเออเขาน่าจะเก็ตขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยปรับตัวตามเราเหมือนกัน
แต่นักร้องเสียงมันเหมือนสมบัติของเราเลย
ใช่ เราปกติเป็นคนเสียงแหบอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ก็แหกเข้าไปใหญ่
แหบเลย
แต่มันต้องมีวิธีการดูแล
มีค่ะจริงๆแล้ว ของล่าที่ล่าทำมาตลอดก็คือ เวลาโชว์อะล่าจะไม่ค่อยดื่มน้ำเย็น
อ่า
ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันช่วยไหมแต่ทำอย่างเงี้ยมาเป็นรูทีนมาเป็นนานละก็ไม่รู้นะกินน้ำเย็นมันอาจจะ ช็อตเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนู ไม่ค่อยกินน้ำเย็นเวลาโชว์จะเป็นน้ำอุ่นน้ำอุณหภูมิอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ หมั่น warm เสียงเยอะๆเมื่อก่อนไม่ค่อย warm หลังๆอะเริ่ม warm แต่ว่าพองานน้อยลงก็ไม่ค่อยได้ warm ละเดือนละงานอะไร
ไม่เราทำเพลงไงเออ
เราทำเพลงอยู่ซุ่มทำเพลง
เราหาทำเพลง
คนละ หยอกก็ปรับตัวค่ะก็ healthy ดีใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยที่เป็นห่วงเราค่ะ
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะยังอยู่ค่ะแล้วก็ ฝากติดตามด้วยค่ะกับเส้นทางใหม่ของซาร่านะคะล่าย้ายมาอยู่ LOVEiS ไม่ไกลไม่ไกลจากมาเนาะก็
ค่ะ
เหลื่อมๆกันแล้วก็
เหลืองๆกัน
แต่ว่าอยากบอกอย่างหนึ่งคือ ไม่แน่ใจอยากถามเหมือนว่าไม่แน่ใจว่าทุกคนแบบติดภาพ sarah salola เป็นแบบเดิมหรือเปล่าแบบ
อ่า
นึกถึง sarah salola ก็จะเป็นเพลงแบบ
เศร้าหมดเช่าช้าช้าช้าหมดช้า
เพลง เฮ้ย จริงเหรออ๋องั้นไม่เป็นไรอย่าล่าปล่อยเพลงเร็วเลย
เราจะเต้นใช่ไหม
โอ้
เออเต้นเลย
เออ เราโชว์ step ดู
โชว์ step
เราต้องเป็น member
เออ
เออ
ลับของพิกซี่ละ
อย่าไปทำ หนูเคยลองแล้ว
ไม่ได้เอ้า
แล้วมันเป็นยังไง
ได้ไหม
ลองด้วย
มันไม่ได้
ไม่ปฏิเสธด้วย
มันไม่ได้ที่แปลว่าแบบมันไม่ได้อะ
ลองไหนลองขยับตัวซิมีจังหวะไหม
ขยับยังไม่ถูกจังหวะเลย ทุกวันนี้ยังดูพี่นนท์อยู่เลยดูคลิปพี่นนท์ทำตามอยู่เลย
นี่ไงต้องลายเซ็นใหม่เราต้อง dance แล้วนะ
เออ
เออ
ลายเซ็นใหม่เราต้อง dance แล้วนะ
พี่ชื่ออะไรนะคะ
อ๋อ
หนูจำนะ
ไม่มันก็มีเห็นบอกว่าจะเป็นเพลงเร็ว
อ่า
เออ
ก็เป็นเพลงเร็วแต่เราค้นพบอย่างหนึ่ง
เออ
ว่า
ว่า
ว่าเราเวลาเราขยับร่างกายเยอะ
เออ
เราไม่ค่อยมันไม่ได้ เราอาจจะแบบอย่างนี้ได้
เออ
มันไม่สนิท
เอาไป
กับร่างกาย
ไม่สนิทอย่างแรง
หรือเราจะลองปล่อยผมแล้วสะบัดผมดู
ไม่ work
เหมือนแบบมาเบลเหมือนมาเบลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่เคยลอง
มันเป็นแบบ
อ่ะแล้วเพลงเร็วเราเป็นแบบไหนเพลงเร็วเราจะเป็นแบบไหน
แล้ว ของเราอ่ะไม่ถึงกับเป็นเพลงเร็วแต่ว่าเป็นเพลงที่
ยกโยก
โยกโยกอ่ะ medium เรามี reference เป็นพี่นนทนนท์
อ่ายกโยก
เราก็จะแบบอ่ะ
เออเออเออ
เดี๋ยวพี่ติดต่อโดมให้ไหมให้มาสอนเต้นแบบพิกซี่เลย
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากเลยไม่เป็นไรเหมือนอ่ะแต่ว่า
เออโอเคอ่ะ
คร่าวๆก็คือเหมือนกับว่า กับ LOVEiS ก็คือเหมือนที่พี่จิ๊บบอกก็คือ ลายเซ็นใหม่เลยเนาะก็
อ่า
คือทุกคนจะติดแบบเดิมก็จริงๆล่าไม่ติดหรอกแต่ว่าล่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าแบบว่าล่าสามารถทำมุมอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยแบบ
เหรอ
ดนตรีมันอาจจะมีความแบบเท่ขึ้นหรือเปล่าขยับมากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรืออาจจะไปทางแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยหรือเปล่าใครจะไปรู้
เออ อ่า อ่า
อ่า
ได้ดูเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย
อะไรนะ
คุย
ได้ดู
จะ
ขนาดเนี้ย
เมื่อไหร่
ได้คุยกันเมื่อไหร่เพลงนี้
ได้ฟังได้ไหมฟังเมื่อไหร่
ยังพยายามแต่งเนื้ออยู่ตอนนี้
อ้าว
กลางปีกลางปี
เดี๋ยวนะพูดมาเยอะแยะ
ยังเป็นศูนย์อยู่เหรอ
กลางปี
กลางปีเหลือเวลาอีกตั้งประมาณ4 เดือน
อ่
เออ
เดี๋ยวออกไป
า
ยังได้
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ออกไปจะแต่งได้เลย
ศูนย์จุดอะไรครับ
อยากฟังไหมโทรศัพท์อยู่ไหนอะ
อ่า
เออ ก็เอามาสิ
สุดท้ายไป
พูดเล่น จริงๆไม่มีอะไรเลย
อ่ะสุดท้ายให้ฝากของแฟนๆอาจจะแบบต้องรอนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
รอคอยอยู่
โอเค ก็จริงๆก็อย่าไปเขาเรียกอย่าไปโฟกัสถ้าเราไปโฟกัสอ่ะมันจะนาน
เออ
ก็เรื่อยๆไปเดี๋ยวปุ๊บไม่ต้องพอไม่โฟกัสปุ๊บเอ้ยเพลงซาร่าออกแล้วอ่ะ
อ่า
แต่ว่าในระหว่างนี้เราก็จะพยายาม run โซเชียลแล้วก็
เออดีไหม
ทำอะไรออกมาให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
รันโซเชียลนะ
โอเคนะ
แฟนๆจะได้รู้อะไรยังไงอยู่ไม่ต้องตามหา
เรายังอยู่นะ
เรายังอยู่ก่อนหน้านี้ไม่เชิงติดแต่แบบ
ไม่ได้เติมเน็ต
เอ้ยเราไม่
ไม่ ไม่ได้เติมเน็ต
คือเรารู้สึกว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ล่าแบบเล่นโซเชียลหนักมากๆเหมือนกับว่า
ก็ดีท็อก
กับใช่ดีท็อกไม่หน่อยหรอกประมาณปีกว่าๆแล้วแหละ
โอ้โ
เออ
คือเหมือนแบบว่า
ห
ลืม password ป่ะลูก
หนูจำ password ตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำค่ะ
เน็ตหมด
เน็ตหมดเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราอยากพักเรื่องการเสพคอนเทนต์หรือ
เน็ตหมด
อ่า
ว่าแบบอยากพักจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยตอนนี้กำลังสังเกตอยู่ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เออ
ก็พยายามกลับไปเล่นค่ะแต่ว่าอาจจะไม่มีแบบ พยายามลองเต้นด้วยนะใน TikTok
เอาเห็นไหม
นั่นไงนั่นไง นั่นไงลายเซ็นใหม่เนี่ย
แต่มันไม่ได้
อ่ะไม่ได้อีกแล้ว
แหละลายเซ็นใหม่
มันไม่ได้ไงเนี่ยจริงๆน่าเต้นไปแล้วทุกคนไม่เห็นไง engage ไม่ขึ้นไงแสดงว่ามันไม่
โอ้
work
เราบอกชื่อ TikTok เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวให้คนไปไอ้นี่
sarah.salola นะคะ
เออ
เราจะเต้นให้ดูไปดูหน่อย
เย็นนี้เต้นแน่
เออ
พี่
เรา
ชื่ออะไร
เอาเลยวันนี้เอาเลยเดี๋ยวพี่รอทำ
ไม่เอา
challenge เลย
จดชื่อ
พี่
เออ
เดี๋ยวพี่ทำ challenge ใช้แผ่นเสียงเลยด้วย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณซาร่า
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
รักนะลูกนะ
เออชอบอ่ะ
วันนี้นะลูกนะหนึ่งสอง